สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวไอที GConnexT ผมหนึ่ง ศุภชัย ศรเพลิงครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนวัตกรรมรักษาความปลอดภัยรูปแบบใหม่ ที่ผนวกเอาเทคโนโลยีหลาย ๆ เทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกัน ทำงานบนระบบ Smart Guard ประมวลผลด้วยแพลตฟอร์มของ HIP โดยเฉพาะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันครับ ปัจจุบันอย่างที่ทุกท่านทราบกันเป็นอย่างดี ว่าเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทอย่างมากในชีวิตประจำวันของเรา ทุกๆ อย่างรอบๆตัว ล้วนต้องใช้เทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยกันทั้งนั้น เมืองใหญ่ๆ หลายเมืองในทั่วโลก ต่างก็หันมาให้ความสนใจเทคโนโลยี ไอ โอ ที มากขึ้น โดยเริ่มตั้งแต่ภายในบ้านที่ถูกพัฒนาจนกลายเป็นระบบบ้านอัจฉริยะหรือ Smart Home เป็นการนำอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับโครงข่ายอินเทอร์เน็ต มาผนวกเข้ากับซอฟต์แวร์บนโทรศัพท์มือถือ ควบคุมระบบไฟฟ้า อุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้าน ผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือและผ่านเสียงพูด ช่วยผู้ใช้งานสะดวกสบาย ปลอดภัย และยังช่วยประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย จนขยายตัวเข้าสู่ Smart Community หรือชุมชนอัจฉริยะ ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแก้ปัญหา ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ดีกว่าเดิม เชื่อมโยงโครงข่ายในการใช้ข้อมูลให้ครบทุกระบบ โดยการพัฒนาองค์ความรู้ ทักษะ และสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของประชาชน ตลอดจนลดความเหลื่อมล้ำในสังคม พร้อมเปิดกว้างทางด้านความคิดนวัตกรรม โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาร่วมกัน เพื่อรองรับการขยายตัวของเมือง และจำนวนประชากรที่เพิ่มสูงขึ้น จากชุมชนอัจฉริยะ จึงถูกออกแบบและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีสู่เมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนเมืองที่มีความเร่งรีบ และต้องการความสะดวกสบาย ด้วยการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาผสมผสานกับโครงสร้างปัจจัยพื้นฐาน พัฒนาระบบบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เน้นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจ อย่างระบบประหยัดพลังงาน ระบบการจัดการคมนาคม การแก้ปัญหาเรื่องที่จอดรถ ระบบรักษาความปลอดภัย โดยการติดกล้องวงจรปิด และพัฒนาระบบตรวจจับใบหน้าของอาชญากรด้วย เอ ไอ ทำให้สามารถตรวจสอบสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นในเมือง แล้วเชื่อมต่อกับหน่วยงานที่ดูแล เพื่อรับมือกับสภาวะฉุกเฉินได้แบบทันท่วงที เป็นต้น ประเทศไทยถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีความพร้อมในการจัดการระบบรักษาความปลอดภัยทัดเทียมในระดับโลก ผ่านการนำอุปกรณ์ ซอฟต์แวร์และแพลตฟอร์ม เข้ามาบริหารจัดการ เพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างเช่นหน่วยงานของ HIP Smart Guard ซึ่งใช้เจ้าหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ควบคู่กับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ วิเคราะห์จากกล้องวงจรปิด ประมวลผลเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ผ่านระบบศูนย์กลางและแพลตฟอร์มเฉพาะจากทาง HIP ระบบจดจำใบหน้าและตรวจสอบแบ็คลิสต์ทั้งผ่านกล้องติดตัวหรือกล้องวงจรปิด ระบบติดตามยานพาหนะด้วย NB IoT GPS Tracker ระบบควบคุมประตูที่เชื่อมโยงเข้ากับแพลตฟอร์มเข้าสู่คลาวด์ในการบันทึกข้อมูล ระบบตรวจจับป้ายทะเบียนรถ ระบบกล้องตรวจสอบใต้ท้องรถ ประมวลผลด้วยระบบอัลตราโซนิก ระบบกล้องตรวจจับอุณหภูมิร่างกายวิเคราะห์ด้วย เอ ไอ อัจฉริยะ คัดกรองผู้ที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย ระบบป้องกันขโมย ตรวจสอบสิ่งผิดปกติ หรือผู้ที่บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ ระบบตรวจสอบระดับน้ำ น้ำท่วมหรือของเหลว เพื่อป้องกันความเสียหายต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในบ้านพักที่อยู่อาศัย ระบบแจ้งเตือนไฟไหม้ ส่งสัญญาณเข้าสู่ศูนย์กลาง เพื่อแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบวัดปริมาณก๊าซที่รั่วไหลออกสู่ภายนอก เพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้ รวมถึงระบบรั้วไฟฟ้า ป้องกันทั้งสัตว์ หรือคนที่บุกรุก ทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ อย่างกล้องวงจรปิด หรือแม้กระทั่งการนำหุ่นยนต์ลาดตระเวนอัจฉริยะ เข้ามาใช้ในการตรวจสอบความเรียบร้อย ป้องกันเจ้าหน้าที่ไม่ให้เผชิญกับความเสี่ยงจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยตนเอง เป็นต้น โดยทั้งหมดที่กล่าวมานี้ยังครอบคลุมทุกมิติทุกด้าน อาทิ ในผู้ใช้งานของชุมชนเมืองหรือบุคคล สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะของ HIP เพียงปลายนิ้วสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบการดำเนินงาน ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ การแจ้งเตือนภัย การอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้าน ในกรณีที่อยู่อาศัยตามโครงการ คอนโดต่างๆ ทั้งการแจ้งซ่อม การแจ้งเตือนข่าวสารทั่วไป การแจ้งเตือนพัสดุ ใช้งานได้ครอบคลุมทั้งระบบ ทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่และลูกบ้าน อีกทั้งยังเหมาะกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในการนำมาบริหารจัดการ ในเรื่องของความปลอดภัย ที่มีจุดเด่นเชื่อมโยงกับระบบ ซี ซี ที วี ระบบ Alarm ระบบ Fire Alarm และ Smart Home เข้าไว้ด้วยกัน เชื่อมต่อโครงข่าย ไอ โอ ที รวมไปถึงแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ดูแลประสานงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อดูแลชีวิตและทรัพย์สินของลูกบ้าน ให้มีความปลอดภัยสูงสุด
และในสัปดาห์หน้ามาติดตามระบบยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า เพื่อนำมาใช้ในการบันทึกเวลาและควบคุมการเข้าออกสถานที่ รวมถึงติดตามบุคคลในเทคโนโลยี HIP Face Recognition Platform ทางข่าวไอที GConnexT ทุกวันอาทิตย์ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ ทางททบ ห้า ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน แล้วคุณจะไม่พลาดกับข่าวเทคโนโลยีประจำสัปดาห์จากทั่วทุกมุมโลกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ